สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน เปิดเผยถึงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงาน 6 เดือนแรกของปี 2567 ในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน พบว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงานปริมาณรวมอยู่ที่ระดับ 121.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ ลดลง 2.5% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยในภาคการขนส่งลดลง 16.8% ภาคอุตสาหกรรมลดลง 12% ภาคเศรษฐกิจอื่นๆ เช่น ภาคครัวเรือน เกษตรกรรม พาณิชยกรรม และกิจกรรมอื่นๆ ลดลง 1.5% ในขณะที่ภาคการผลิตไฟฟ้ามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น 5.8% สำหรับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รายชนิดเชื้อเพลิง ครึ่งปีแรกของปี 2567 นั้น มีปริมาณรวมทั้งหมด 121.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งลดลงจากทุกชนิดเชื้อเพลิง โดยแบ่งเป็น น้ำมันสำเร็จรูปมีสัดส่วนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 52.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ ลดลง 1.1% ก๊าซธรรมชาติมีสัดส่วนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 40 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ ลดลง 0.3% ถ่านหิน ลิกไนต์มีสัดส่วนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 28.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ ลดลง 7.9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สำหรับในปี 2565 ที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อการใช้พลังงานมีปริมาณที่ 2.05 พันตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อการใช้พลังงาน 1,000 ตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลก ภูมิภาคเอเชีย สาธารณรัฐประชาชนจีน และสหรัฐอเมริกา จากการที่ประเทศไทยมีนโยบายด้านพลังงานที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการใช้พลังงานหมุนเวียนในรูปแบบต่างๆ ที่เป็นพลังงานสะอาด จึงทำให้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลก ซึ่งจะช่วยทำให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามเป้าหมายของการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศได้ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน